สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ ต่างจากเมื่อวานมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้อึมอึมคึมคึมฝนตกทั้งวันค่ะ วันนี้เหรอคะ นู่นนะคะ พระอาทิตย์ดวงโตโตนะคะ แต่ลมก็แรงค่ะ แล้วก็หนาวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปซื้อของกันละค่ะเฮ้ย ชอบนะคะ อย่างนี้คือมีแสงแดดนิดนึงอบอุ่นพอประมาณ เหมือนจะร้อนแต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ยังไปขึ้นรถดีกว่านะคะ ลมแรงมากเลยวิววิวเลยนะคะนี่ไม่มีผ้าพันคอมานี่หนาวคอค่ะ โหย หลังจากที่ หลายอาทิตย์นะคะไม่ได้เจออากาศอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าสุก ท้องฟ้าสว่างไสวนะคะ ตอนนี้คือ โหยเห็นแล้วคิดถึงหน้าร้อนเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่ค่ะ มันคือหน้าหนาวค่ะ เราก็อยู่ที่ตลาดนะคะ ก็มาซื้อกับข้าวไว้ไปทำกินของตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ โอ้โห อันนี้นะคะ ดูนะคะ เขาทำสีสันน่าอร่อยนะคะ ของที่นี่ ว่าแกมาแล้วค่ะ มีอะไรป้าก็ให้ถ่ายให้ดูบ้าง อันนี้เป็น อ๋อนี่ไงคะ มีชื่อแล้วค่ะ แต่ยังเออคือ ไม่เป็นไรค่ะ ดูอย่างที่ยังบอกกันแล้วกัน อันนี้อะไรเอ่ยอเว ก็น่าอร่อยนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เราไปกันต่อดีกว่านะคะ ค่ะ เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยมาซื้อทรายแมวให้น้องเหมียวนะคะ ก็อย่างที่ยังบอกค่ะ มาเดือนละครั้งนะคะ วันนี้ข้างนอกก็มีอะไรเขาจัดอะไรเลยนะคะ โอ้ยชอบค่ะ ชอบเห็นแดดนี้ เราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ จะพามาดูด้านในเขา โอ้โห เข้ามาปุ๊บเห็นมันก็อ่างอาบน้ำแล้วก็เครื่องประดับตกแต่ง โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ อ่างอาบน้ำแต่ที่นี่เอ้ยฝั่งนี้สวยค่ะ ไม่ได้มานานเลยนะคะ โอ้โหอุ๊ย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 ที่นี่ก็อินเทรนด์เหมือนกันนะคะ นี่หายน่ารักเลยค่ะ <laughs> น่ารักนะคะ ให้แกไปเอาทรายล่ะค่ะ เอ็งก็ขอดูก่อน อุ๊ย อันนี้น่ารักค่ะ น่ารักกว่าที่นู่นอีกเลยนะคะ หายอืม ไปตอนนี้คือยิ่งจะใกล้คริสต์มาสเข้ามานี่ยิ่งมีของประดับตกแต่งแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ ดูสิคะ บ้านอย่างนี้บ้านจริงๆของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ที่อยู่อาศัยเขานะคะ อ๋อดูข้างบนค่ะ โอ้ยสวยมากค่ะ ละลานตาไปหมดเลยนี่จะพาไปดูอย่างอื่นนะคะ อันนี้ไงคะเทียนเขา โอ้โหสวยนะคะ เข้ามาเทียนมีโหสวยมากเลยนะคะ ไปค่ะไป อันนี้ก็เป็นเซตเลยนะคะ สวยค่ะสวยองค์ความสวยก็คืออย่างที่ยังบอกค่ะมองเข้ามาก็เจอเลยนะคะ ผนังฝั่งโน้นเป็นดาวเป็นเดวนะคะ ก็จะพาชมต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เหมือนต้นไม้เขาเอาไปดัดแน่เลยค่ะอุ้ยราคาแรงนะคะ ดูนะคะ ต้นแค่นี้ แค่นี้จริงๆนะคะ ราคาแรงนะคะ อันนี้กล้วยไม้แน่ค่ะ ทำไมกล้วยไม้สีนี้คะโอ้ย กล้วยไม้สีนี้สวยอีกแล้วนะคะนี่ บางต้นก็ราคาไม่แรงนะคะ แต่บางต้นราคาแรงๆนะคะ นี่นะคะ อือหือ แถบนี้เขามีต้นไม้แค่นิดเดียวนะคะ วันนี้นี่ไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าใกล้หน้าหนาวแล้วเขาก็จะไปเน้นทางพวกเครื่องแบบ เครื่องตกแต่งบ้านนะคะ แบบโคมไฟอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย เหมือนต้นพลับพลึงไหมคะบ้านเรา อ๋อ อันนี้ก็จะคล้ายๆน้ำพลูด่างนั่นแหละค่ะ อันนี้น่ารักนะคะ สับปะรดแน่เลยหรือว่าอะไรคะนี่เอาเข้าไปในโหล โอ้โห ทำไมราคามัน <coughs> อันนี้ต้นกวักมรกตล่ะค่ะ แต่ทำไมเป็นใบสีนี้คะ กวักมรกตปกติจะไม่ใบสีคล้ำอย่างนี้นะคะ อันนี้พันธุ์ไหนคะนี่ คิดว่าเป็นกวักมรกตนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ถัดมาหน่อยหนึ่ง อุ้ยเขาลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ นั่นนะคะ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ น่าซื้อไปเลี้ยงนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆพลูด่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อไปนี่ก็เต็มบ้านเลยนะคะ เอี้ยง ไปดูอย่างอื่นกันไหมคะ ยังไปไหนไม่ไกลนะคะ คือกลับหลังหันมา โอ้โห เห็นไหมคะ อันนี้เป็นของประดับตกแต่งที่เหมือน อุ้ย อย่างนี้ไงคะ เขาเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านแล้วก็เอาเทียนใส่ไปข้างใน ใช่ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะตัวอย่าง อย่างนี้เลยค่ะ มีหน้า เห็นไหมคะ เทียนเขามีรูปแบบต่างๆ อันนี้เก๋นะคะ เออ เหมือนขนมโดนัทไหมคะ อุ๊ย เทียนอันนี้ก็น่ารักนะคะ นู่น น่ารักทุกแบบนะคะ แล้วยิ่งเขามีอย่างนี้ด้วยนะคะ ที่นี่เขาเน้นอย่างนี้จริงๆนะคะนี่ โอ้โห สวยค่ะ ไปต่อค่ะ แกมายืนคอยนานแล้วค่ะ ยังเพิ่งมองเห็นแต่ว่าก็กำลังถ่ายเพลินอยู่นะคะ ต้นไม้อันนี้ นี่ไงคะ เหมือนที่บ้านเอี้ยงเป๊ะเลย ต้นนั้นเอี้ยงตัดยอดออกแล้วค่ะ เขาสูงเกินไป <laughs> เอี้ยงซะอย่างตัดหมดอะค่ะ มีแค่นี้นะคะ มาฝั่งนี้นิดหน่อยเอง ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ร้านนี้แหละค่ะ นู้นนะคะ เห็นไหมคะ โคมไฟสวยงาม ระยงระยองเลยนะคะ ระยะเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า ไปแผนกไหนที่ไหนด้วยนะคะ แต่ชอบนะคะ โคมไฟเขานี่สวยงามมากเลย ไหนๆก็ก่อนจะออกไปใช่ไหมคะ ก็เลยแวะมาถ่ายต้นไฟคริสต์มาส นี่คือไฟของจริงนะคะ ที่บ้านนะคะ มีแต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ มีโอ้โหเขามีสามแบบเลยนะคะนี่ คนละลายนะคะ แต่ว่านู้นนะคะ อันนี้มาพามาดูใกล้ๆนะคะ อ่า นี่ไงคะ สัตว์เลี้ยงข้างบนสวยไหมคะ แล้วก็นี่อะค่ะ ดูแบบไกลๆจะสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูน้องกวางใกล้ๆดีกว่านะคะ เอ้ย อันนี้หมาป่า โอ้โห ตัวหนึ่ง อ่า โอ้โห ก็แพงได้ที่อยู่นะคะ ดูแล้ว น้องกวางมีหลายแบบมากเลยนะคะ อุ้ย เห็นแล้วน่าเข้าไปเดินในเมืองจังเลยนะคะ นู่นนะคะ ข้างบนของประดับตกแต่งสวยงาม เออฮึ เราไปกันดีกว่าค่ะ ทรายแมวเสร็จแล้วนะคะ ยังก็เลยมาอีกห้างนึงข้างๆกันนะคะ เพื่อมาซื้อ นี่แหละค่ะ นีเวียตัวนี้ไปไว้สำหรับทาผิวใช้ดีค่ะ ก็เลยนี่นะคะไหนๆก็เข้ามาแล้วก็เลยถ่ายนิดหน่อยนะคะ ให้ดู เขาจะมีแต่อย่างนี้นะคะ อุ๊ย อันนี้ดอกเสมือนจริงมากสวยเลยนะคะ เหมือนกล้วยไม้ดอกเล็กๆเรานะคะ ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าไหมคะ อุ๊ย มีอะไรที่เป็นเซลล์บ้างไหมเอ่ย ก็โอเคนะคะ พามาดูดีกว่า หน่อยหนึ่งก่อนที่จะออกไปจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาอะไรมาก มาเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวจริงๆนะคะ ของนีเวียนะคะ ใช้ดีนะคะ นี่ที่บ้านเราไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ แบบนี้ เดินผ่านมาเห็นอันนี้น่าจะเป็นเครื่องต้มไข่ไหมคะ เขาบอกว่า egg cooker คิดว่าใช่นะคะ <laughs> ถ้าดูไม่ผิด อันนี้ก็เหมือนทำขนมวัฟเอ้ยไม่ใช่เหมือนนะคะ คือเครื่องทำขนมวัฟเฟิลเลยนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ ก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะ นี่ไงคะขนาดเล็ก ออกมาก็เล็กจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ สิบเก้า อันนี้ สามสิบ อ๋อ อันที่ยี่สิบสี่ไม่เห็นนะคะ แต่อันนี้แหละค่ะตัวที่สิบเก้าที่เห็นให้เห็นเมื่อกี้นี้ อ๋อ อันตัวนี้อยู่ข้างล่าง ตัวนี้นะคะ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ก็เหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ มีหมดนะคะ อ๋อ นี่ไงคะ เครื่องต้มไข่ <laughs> เจอแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เครื่องทำอะไรเอ่ย ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นปั่นแบบบางๆนะคะ ยังเดินมาได้ยังมาเจอนี่นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ เมื่อกี้ยังเดินเลยมาอีกบ้านหนึ่งค่ะ ไม่เจอแต่พอเดินทะลุมา โอ้ย มีสองถึงสามต้นเยอะเลยนะคะ เขาตกแต่งอย่างนี้ เพราะอันนี้เป็นที่ตกแต่งแบบพวกต้นคริสต์มาสนะคะ ดูนะคะ <laughs> โอ้ย สวยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงเพราะด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ทำอะไรค่ะ แต่ยังถ่ายให้ดูหมดเลยนะคะ สวยค่ะ โอ้ย สวยเลยนะคะนี่ โน่นนะคะ สวยค่ะ ไหนๆก็ต้นคริสต์มาสดีกว่านะคะ ต้นคริสต์มาสต้นนี้ อือหือ